สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ วันนี้ก็สิเดินทางไปปฏิบัติธรรมนะคะ นี่ก็มื้อนี้เลิกงานมาก็ ตี๋มายก็ย่างมา โอ้ ย่างซั่น ขี่รถมาก็ถึงที่พักก็เลยแวะกินข้าวก่อนนะคะ ก็มาถ่ายวิวสวยๆ ให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งอีกรอบนะคะ อันนี้ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ขี่รถไปอีกประมาณ 20 นาทีก็ถึงแล้ว นี่ตี๋มายสิบอกเด้อว่า ดอกไม้ชนิดตี๋มายจำชื่อดอกไม้บ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าน้องคนไทยเขาคอมเมนต์มาเนาะ ที่ตี๋มายลงในเฟซนะคะ นี่เห็นบ่ เห็นบ่ มาพักผ่อนค่ะ งามเลยค่ะ เอาบรรยากาศงามๆ ช่วงเย็นๆ อันนี้ก็ 5 โมงแล้วเด้อค่ะ เนี่ย ดอกอันเนี้ย เขาเจ้าว่ากินได้ ดอกมันเนี่ยเอามาผัดใส่เนยนะคะ ตี๋มายบ่รู้ชื่อมันเด้อค่ะ เพราะว่าน้องอยู่แถวในเมืองบอกมา แล้วก็ต้นเนี่ย ใบมันเนี่ยเอามาแทนใบยอ เอามาลวกกินกับน้ำพริกได้ อันนี้น้องเขาบอกมา แต่ว่าชื่อว่าต้นอะไร ตี๋มายไม่รู้จริงๆ นะคะ แล้วก็บ่ฮู้อีกว่าต้นอันนี้มันชนิดนี้มันกินได้นะคะ น้องเขาบอกมาว่าลองกินดูนะคะ ตี๋มายลองกินดูว่าซั่น นี่งามแฮงค่ะ ตี๋มายก็สิลงคลิปให้เบิ่งนะคะ โอ้ย งามค่ะ อันนี้คือเป็นแบบตรงที่พักผ่อนนะคะ สำหรับรถที่เขามาพักเครื่องนะคะ แล้วก็หากินข้าวกินน้ำ โอ้ นี่พี่น้อง อันนี้ก็คืออะไร สวน มันจะเป็นลูกเชอร์รี่นั่นแหละพี่น้อง เพราะว่ามันจะถึงฟาร์มเชอร์รี่นะคะ ที่เราจะไปนั่นก็คือวัดที่พี่หนุ่มแกดูแลอยู่นะคะ เฮาสิไปปฏิบัติธรรม ก็สิกลับวันอาทิตย์นะคะ ช่วงเช้าหรือช่วงประมาณบ่ายๆ นี่นะ ตี๋น้อยบ่ได้มานำนะคะ พ่อเขามาเอาไปในเมืองนะคะ ไปเล่นกับลูกหลานพี่น้องเขานะคะ ก็เลยบอกลูกว่าสิไปกับแม่หรือสิไปกับพ่อ ก็ให้เขาเลือกเอานะคะ เขาก็เลยบอกว่า เออ ถ้าไปกับพ่อก็สิมีหมู่เล่น ถ้ามากับเฮาก็สิมานั่งมาอยู่แต่ในห้องจั่งซี้นะ ก็เลยให้ลูกไปเลยค่ะ นะคะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ บ้านคนก็อยู่แถวเขา เห็นบ่พี่น้อง เขานะคะ นี่ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวตี๋มายสิถ่ายรอบๆ ให้เบิ่งนะคะ ว่ามันเป็นจั่งใด ลงไปนี่ก็สิเป็นฮิตตา ก็เป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ เดี๋ยวให้รถเพิ่นไปก่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตี๋มายบ่ได้เอาที่นั่นมา จัก 3 นาทีเราก็สิตี๋มายเลย นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ ไปค่ะ เสร็จแล้วตี๋มายก็สิไปหาหมู่ มากับหมู่ค่ะ แล้วก็น้าของหมู่นะคะ ก็สงสัยสิเป็นบุญนั่นแหละนะคะ พากันไปปฏิบัติธรรม ได้ฤกษ์ได้ยามได้ดีๆ โดนมากที่บ่ได้ไปนะคะ ก็ถือว่าได้ฤกษ์ได้ยามนะคะ ฤกษ์ยามยามดีนะคะ ศีลเสมอกันมาเจอกันนะคะ ก็ได้ไปปฏิบัติธรรมนำกันเนาะพี่น้อง ก็ประมาณนี้ค่ะ ช่วงนี้ 5 โมงนะ มันก็สีครึ้มๆ อันนี้ก็เป็นร้านค้านะคะ สีครึ้มๆ นะคะ มุมนี้จะสวยมากด้วย นี่เห็นไหม นี่ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปถึงวัด เดี๋ยวเราตี๋มายก็จะถ่ายคลิปให้มันครบ 8 นาทีให้พี่น้องนะคะ ชาวไทยได้ดูได้ชมกันนะคะ ชีวิตต่างแดนเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็พากันถึงวัดแล้วเด้อจ้า นี่จ้าวัด นี่ก็ อันนี้คือน้าของหมู่จ้า จ้า
มานำเด็กน้อย
มานำเด็กน้อย อันนี้วัดเด้อจ้า อันนี้งานเข้าพรรษาเพิ่น เพิ่นก็ปลูกอันผลไม้เต็มวัดเลยจ้า อุดมสมบูรณ์แฮงนะคะ พุ้น กับบรรยากาศงามๆ ดีๆ นะคะ ตื่นขึ้นมาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบริสุทธิ์พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย นี่นะคะ ถึงวัดแล้วเด้อ เดี๋ยวสิไปเข้าไปถามพี่หนุ่มนะคะ หนิงจอดได้ รถข้างบนจอดได้ แต่ต้องถามเพิ่นอีกทีนึงเนาะนะเนาะ ถึงแล้วค่ะ อันนี้คือวัด สวยไหม นี่จ้ะบรรยากาศ วัดอุบลมณีนะคะ นี่ชื่อวัดนะคะ นี่ วิวสวยมากๆ งานเข้าพรรษาตี๋มายก็มาปฏิบัติธรรมนะคะ กับหมู่ ตี๋น้อยเพิ่นก็แพ็คกระเป๋าตั้งแต่เช้าในต้นในตนพี่น้อง จริงๆ เพิ่นก็บ่อยากไปกับพ่อเพิ่นหรอกค่ะ แต่ว่าตี๋มายเลยว่า เออ เขามีหมู่อยู่ในเมืองเนาะ ก็เลยให้เขาไป ก็กว่าสิอ่อยได้ก็โดนอยู่ค่ะ นะคะ เพราะว่ามานี่เขาก็ ถึงจะมากับตี๋มายเขาก็มีความสุข เพราะว่าเขาได้อยู่กับแม่นะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ตี๋มายสิถ่าย นี่ บรรยากาศวัดค่ะ จ้ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปเทิงก่อนเด้อค่ะ โอ้ นี่จ้ะ เพิ่งสวดมนต์แล้วนะคะ ทุกคน ต้องขอโทษขออภัย โอ้ย วิวงามหลายพุ้นนะ อันนี้อยู่วัดเด้อจ้ะ อยู่วัดเว้าเสียงค่อยเนี่ย อันนี้เพิ่นก็มีปฏิบัติธรรม มื้ออื่นตื่นตี 3 ครึ่งนะคะ ตี๋มายก็ต้องลุกขึ้นมาอาบน้ำก่อนอันดับแรก <laughs> ติดอาบน้ำนะจ๊ะพุ้น โอ้ พุ้นน่ะเรือ เรือจ้ะ ประมาณนี้ งามอีหลีจ้ะ งามหลายแล้วอะ ถือศีลแปดนะคะ ศีลห้าบ่ได้ถือจ้ะ ถือศีลแปดก็พอแล้ว ตี๋มายกับน้าแล้วก็หมู่สิไปนอนบ้านหลังสีแดงตรงนี้นะจ๊ะ ก็สิได้ย่างขึ้นมาเยี่ยวเอานะคะ ปวดเยี่ยวแล้วย่างขึ้นมาเยี่ยวเอา ก็กลับวันอาทิตย์จ้ะ ตี๋น้อยบ่ได้มาค่ะ ตี๋น้อยไปเที่ยวกับพ่อเพิ่นอย่างที่ตี๋มายแจ้งไปเนาะ ตี๋มายก็สิพยายามลงคลิปให้เบิ่งบ่อยๆ ถ้าว่างนะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้จับโทรศัพท์พี่น้อง มื้อนี้ก็เลยขอเพิ่นมื้อหนึ่งนะคะ ก็เลยมันงาม มันสวยดี ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะ ผิดพลาดประการใด ตี๋มายก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้เด้อจ้ะ แล้วก็อนุโมทนาบุญกับตี๋มายด้วย เพื่อว่าอันใดมันสิดีขึ้นนะคะ หลายๆ อย่างเนาะ ทุกคนก็ฮู้นะคะว่ามันอิหยังจั่งใดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ มื้ออื่นก็สิมีมาเพิ่มอีกนะคะ ที่ปฏิบัติธรรมเนาะค่ะเนาะ ก็เพิ่นบอกว่าตี 4 เฮาก็ต้องตื่นตี 3 ครึ่ง ตี๋มายก็สิลุกขึ้นมาอาบน้ำก่อนอันดับแรกนะคะ ก็บ่ต้อง เพราะว่าเดี๋ยวคนสิหลายนะคะ ผลไม้ก็เต็มอยู่ค่ะ อยากกินผลไม้ แต่ว่าเพิ่นบ่กินข้าวแลงเด้อจ้ะ <laughs> น้ำหรือว่าอิหยังให้ดื่มได้นะคะ น้ำพวกน้ำผลไม้จั่งซี้ ดื่มได้ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ กะจั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ตี๋มายแหน่เด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์กันเข้ามาหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกคนนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวสิลงไปถ่ายข้างล่างให้นะคะเนาะ เดี๋ยวตี๋มายสิขอไปเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวลงไปถ่ายข้างล่างอีกนะคะ ให้มันครบ 8 นาทีเนาะพี่น้อง ไปค่ะ เพิ่นไปนั่งสมาธิ กินลมชมวิวเพิ่นจ้ะ โอ้ย อากาศดีแฮงเลยจ้ะ อากาศดีดีพี่น้อง อากาศดี อากาศดีจ้ะ นะ ไป ย่างลงไป ลงคลิป <coughs> ป๊าด ตื่นเช้าๆ มาสิอากาศดีแฮงนะคะ นี่รถ อากาศดี พี่น้องเอ้ย อากาศดีมากๆ อากาศดีมากๆ จ้ะ โอ้ย คึดฮอดตี๋น้อยเด้พี่น้องเอ้ย อดเอา วันอาทิตย์ก็ได้เจอกับลูกละ <laughs> ถือศีลแปดนี่มันถือหลายอย่างนะคะทุกคน อันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดนะคะ เอามันจะได้เป็นอานิสงส์สำหรับตัวเฮา อันใดมันสิได้ดีขึ้น เฮ็ดส่ำเฮาเฮ็ดได้ล่ะค่ะ ฝืนเจ้าของก็บ่ดีนะคะ <coughs> อยู่ส่ำเฮาอยู่ได้ เฮ็ดส่ำเฮาเฮ็ดได้นะคะ ประมาณนี้ ดอกไม้ก็งามๆ อันนี้ก็คือผลไม้ค่ะ เห็นบ่ ผลไม้เพิ่นปลูกไว้ แอปเปิลจ้ะ แล้วก็ดอกไม้เต็ม <coughs> หน้าวัดเลยนะคะ ร่มเย็นเป็นสุขดีขนาดพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้เอฟซีนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ประสบความสำเร็จทุกๆสิ่งทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ อนุโมทนากับตี๋มายด์นำจ้ะ อันนี้ดอกไม้นะคะ นี่ดอกไม้ ดอกไม้ นี่จ้ะ ดอกไม้ งาม โอเคเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ตี๋มายด์ก็สิขอลานะคะ ไปก่อน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเด้อ ตี๋มายด์สิพยายามลงคลิปให้เจ้าเบิ่งให้เจ้าชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ เจอกันในคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ